แหมพี่น้อง ทีมงานเขากวาดขยะซอยอั่น เทศบาลเพิ่นล่ะเพราะว่าเราสิฟ้าวตั้งเวที
สาวน้อยเทศบาล
สาวน้อยเทศบาล
พวกก่อนพวกนี้ผมดู
ปาดพยุทธ คือเฮ็ดดีแท้
ว่าได้ก็
เออ
สกปรก หัวหน้าพระเอกก็ต้องเรียนแหละครับผู้จัดการ
เออน้องเสร็จแล้ว
เนี่ย กอดไปเขาเจ้ากัน
น่ะเพิ่นก็มาเก็บเนาะโอ้อ้าวพวงมณี
เมืองตาหลิว เพราะเมืองตาหลิวเราต้องอยู่ตาตาม
พวงมณีกับพ่อยุทธขอรูปหน่อยสิเอาหนึ่งสองเอาเอาหนึ่งสอง สุดยอดเลย ยอดเลยครับ วันนี้เจอกันแน่นอนนะครับกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เต็มวงเต็มโชว์โอ้พวงมณีขยันมากเลย สุดยอดสุดยอด ตึงตึงตึงแล้วหลังตึงตึงแล้วหลังตึงตึง โอ้ยตายอรไทยครับ ซอกุ้งก็สุดยอดมากเลยครับผม ทีมงานเราครับกำลัง
บ้านเราบ้านเราบ้านเรา
ทีมงานเราก็ขยันมากเลยครับผม สุดยอดครับ ตึงตึงตึง รอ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  โอ้ยเพลงกระไร <laughs> ร่วมด้วยช่วยกันครับวันนี้ คุณอ่ะ
บาทนั้นเป็นแปดไปยัง
ผมมานี่ ลงทางมองมือนี่ บ่
พอเราเริ่มแล้ว
เสียกรุงหลงทางบ่ มืออื่นห้ามหลงทางเด้อ
ว่าเกิดบ้านเขาอยู่พอเป็นหยังดอก
บ่มา
ไปนั่นตีพี่เอ
<laughs> เล่าน่ะบ่หลงแต่ว่า จี พี เอส มันหลงมันบ่ ฮ่าแดกดาก พวกมันนี่มีเขาตามสั่งบ่พวกมันนี่แถวนี่
ทีพีพาหลงค่ะ แค่น้ำท่วมเนาะมันก็ได้กลับขึ้นมันกับพูดแล้วที่กลางทงบุญ
โพดเด้พญยุทธก็หลงคือกัน
ไอ้หัวตั้งหัวหน้าก็ยังหลง
เอานำกัน
น้ำก้นไฟอุดรูดอุดรูด น้ำก้นไฟอุดรูดลูกโอ้ยไฟควักมาครับพี่ว่าพากันลงมาน้ำไฟจะครับ
เออ
ผมหอดรุ่นมูแล้วมาหอดน้ำท่วมไหมเนาะ
สุดยอดนะครับ
ขับรถขึ้นแม่ รุดเพิ่นเลยหมู่บ้าน
จอดหันแล้วบ่เจ้า เออเออถอยมาเอาดิรถไฟสนิ นี่พยศนี่
ว่าอันนี้เขาอยู่ท่าน
บ่ ครัวมาก็ลงนี่พอดีเลยนี่เนาะ
นั่นแหละ
แต่ว่าบ่ทันออกมาอยู่ครัว
ไปคนละมั้ง
มี ไปไสบัดนี้
ตากผ้า
โอ้
ตากแล้วก็จะได้ตากตัว
ซัก อันนี้เขามีเครื่องอบ บ่ต้องตาก
เฮ้ย
สี่สิบบาท
นี่เตียง เฮ้ยจะสิอบมึงสิตาก
ตากเอาดีกว่าเอ้า
นี่ตีก็ตาก
เออเออบ่อึดหม้องตากบ่อึด ทีมงานเราสุดยอดครับ เออ นี่ อ่ะกวาดไปกวาดไป ที่อยู่มึงได้บ่นี่
นี่ฮะมึงอยู่ไปยังไง เดี๋ยวมานอนข้างเราตัวเนี่ย
กวาดไปกวาดไป เออ สุดยอดอีหลี
ไปซอยเพิ่น ไปซอยเพิ่นเนาะ
อืม
ของเขาอยู่เหรอ เพราะว่ามันมันมีมดเพราะว่ามันมีเศษอาหารนี่เอง
เออ เออ กดทิ่มรถ อืม โอ้เขาเสร็จหนาเขาก็ทิ่มนี่เนาะ
อืม เออมันเปลี่ยนเนาะพ่อเนาะ
อืม เราก็เอาเก้าอี้เรามานั่งบัดนี้
มีอะไรอีกไหมพ่อ
จอดรถคือบ่ตรงแท้วะ
สมีมันตรงสมีล่ะจะต้องอะไรอีก เอาไปทำบำบัดสั้น เฮ้ยนี่แหม่ สมีล่ะตรงแล้ว เพราะว่าหรอ
พอละพอละ
เออใช่ป่ะสาตาเลยเหรอ
เอาเก้า เอาเก้าอี้มานั่งบ่ต้องใช้สาดดอก
สาตาเลยที่เห็นปะ ทำไมเขาอีก อ๋อ
โอ้ยบ่อันนั้นแหมเทิงแหมมึงสิบ่ดึงมาหยังอันใหญ่หั่น
นี่พ่อเนาะ อันที่หาใจเลยเนาะ
โอ้
อันนี้อันนี้โตแม่นหมดโตได้เนี่ย
โต๊ะ โต๊ะมันบ่อีนี่มื้อนี้
ฮะ
แต่มันห่มอยู่เด้อล่ะ แต่ว่ามันห่มอยู่เด้อ เข้าไป
เออมีหมองนางกินเขาที่นี่
โต๊ะมาตั้งมันสิบ่มีหม้องขึ้น นั่น
ยัง
เอาให้มึงนั่งซื่อๆดอกนั่น
เอาก็เป็นเลิศ
เออ นั่นตั้งหั่น
โอเคค่ะ
มันสิถูกรถหันไปพู้น
แป๊บนึงเดี๋ยว
หันไปพู้นมันถูกรถ
เดี๋ยวอันนี้เอาแทนไปแป๊บนึงมาเสีย
บ่แขนพับแล้วก็ลงรูนั่น
เอออ๋อมันมีที่เสียบโอ้ยลืม
เออ พับดีๆแล้วก็ลงรู
ตรงไหนผ้าหูตรงไหน
โอ
นี่เหรอ้
ย เออ นั่น มึงอืม
เขาไปแก้วไม่ใช่เหรอ
หันมาพี้ เออ นั่งบัดนี้
กดทั้งไงแล้วอยู่ กดพ่อแล้วเนาะ
อืม พอแล้วสิกวนหยังหลายแท้ อย่ากวนหลายไปอยู่วัดป่าพู้น พี่น้องครับบรรยากาศนะครับ ขอบคุณพี่น้องป้องปายสุขุสุขคน โอ้ วันนี้มีร่มมีลื่นดีครับ พักผ่อนนะครับ ชีวิตคนเราอย่าไปคิดอะไรมากมายครับ ทำวันนี้ให้มันมีความสุขพอ
คิดอยู่
เออ นั่นน่ะ
ไอ้ซักแล้วนะหอม
เจ้าน้อยเอาผ้ามาพับให้หน่อยเด้อ
หอมหอมเนี่ยหอมมันเอาหอมไม่ดีไม่เสีย
อีกสิบนาทีบ่
หอม จ้าจะไปเผาเขาให้ พ่อยังไม่
พ่วงพ่วงกินน้ำยังบ่
ยังไม่กินข้าวเลยนะพ่อ พ่อกินน้ำมาเลย
ไม่เอาหรอก
พ่อเลี้ยงน้ำหนูหน่อย
กินแม่ แล้วเราก็เบือนสั้นก่อน
น้ำค่ะ โอ้ยเจ้านะฮัน
โอ้ ไฟแรงมากเลย
พอค่ะ ได้ผมแป๊บนึง ได้ผม
สิได้ยังเร็วแท้ บ่ทันอาบน้ำสิมาได้แล้วแหม
บอสจะได้แบบว่าเผื่อมีความเรือเผื่อถ่ายคลิปถ่ายอะไรอย่างงี้ไง
อืม
ได้คลิปหนึ่งแล้วเมื่อกี้
ลงยัง
ยังลงยังไม่เป็น มันไม่มีเน็ตด้วย
โอ้ยยอมไม่มีเน็ต
เอาอีหลีไม่ได้ตัว
โทรศัพท์ไผ
โทรศัพท์โทรศัพท์โทรศัพท์บอสโจ โทรศัพท์บอสโจ เอาไปบอสโจตัวโทรศัพท์ ทีมงาน
อ่ะ พบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม